ทำนายความฝัน ฝันว่ากำลังเดินขึ้นบันได ฝันว่ากำลังเดินขึ้นบันไดแปลว่าจะได้ไปงานศพญาติ จะมีความเศร้าโศกเสียใจอย่างมากต่อการเสียชีวิตของญาติพี่น้อง หรือเพื่อนสนิทที่สนิทสนมกันเหมือนญาติ ฝันว่าเดินขึ้นบันไดมีดวงจะได้ไปงานศพ คนที่ท่านรู้สึกรักและผูกพัน ฝันเห็นคนอื่นกำลังเดินอยู่บนบันไดให้ระวังจะมีคู่แข่งทางการค้า มีคู่แข่งทางด้านความรัก ฝันว่าเดินตกบันไดลงมา ฝันว่าเดินขึ้นบันไดแล้วก็ร่วงตกลงมาเป็นฝันดีค่ะ จะได้รับจดหมายจากทางไกลที่นำข่าวดีมาให้ ฝันว่าเดินตัวเองกำลังเดินขึ้นบันได ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเสียชีวิตของญาติพี่น้อง ฝันว่าเดินขึ้นบันไดให้ระวังหลุมพรางหรือศัตรูคู่แข่งทางด้านการค้า ให้ระวังจะตกหลุมพราง ตกหลุมพรางของคู่แข่งทางการค้าค่ะ เลขนำโชค แปด เก้า แปด เก้า ค่ะ